สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ช่องปลาปิรันย่า ชาแนล ครับ มื้อนี้กสิมาเฮ็ดคลิป ถอดฝาครอบ ฝาครอบกันตก พี ซี เอ็กซ์ นะครับเนาะ ที่เรามองเห็นอยู่นี่มีน็อตสองตัว อันดับแรกนี่ครับ ไขสกรูตัวนี้ออกเลย ครับสองตัว นะครับ แล้วก็ใส่ไขควงแบนนะครับเนาะหรือว่าไขควงจูนเท่านี่แหละ ในกรณีเฮาสิเอายังยังใส่ชุดสีเก่าอยู่ก็ห้องให้ลูกค้านำเด้อครับเด้อเอาผ้าห้อง นะครับ เสียบเข้าไปเลยนี่ งัดขึ้นนะครับ บางคันมันก็สิดังเปาะบางคันมันก็สิงัดขึ้นได้เลยนะครับ แต่ในกรณีเฮาสิเปลี่ยนชุดสีใหม่อยู่แล้วเฮาก็บ่ต้องพิถีพิถันทั่วใดเฮาของใหม่แต่ของเก่าเฮาต้องเอาพิถีพิถันให้เพิ่น ทางนี้ก็เสียบเข้ากันครับนี่เสียบเข้างัดขึ้นเลยครับเนี่ย บางคันมันก็สิแน่นบางคันมันก็สิบ่แน่นแต่ว่าคันนี้มันล่มมานะครับเนาะ นี่ครับ ดึงออกได้เลย กิ๊บพวกนี้มันหัก นี่ครับ งั้นเลยสิบ่แน่น เนี่ยวิธีถอด วิธีถอดอ่าฝาครอบกันตก พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็เฮาสิเปลี่ยนนี่ครับ ชุดสีฝั่งข้างซ้าย เพิ่นไปล่มมามันแตกเนาะครับเนาะ ยาวมาหอดทางหน้านี่เลย ในกรณีนี้ก็ ต้อง ต้องลื้อออกเบิดคันเลยครับ ต้องลื้อกาบออกเบิดคันเลย มันยังสิประกอบได้ เอาคลิปนี้ก็เป็นคลิปถอดฝาครอบกันตกนะครับเนาะ คลิปหน้าเดี๋ยวก็จังว่ากันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องปลาปิรันย่า ชาแนล หน่อยด้วยครับเด้อขอบคุณครับ